ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมจะพาท่านผู้ชม มาชมจุดการแสดงนะครับ ใน งานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ว่ามีทั้งหมดอยู่กี่จุดนะครับ อยู่ป้ายด้านหลังของผมนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปชมเลยครับ ครับ 11 จุดการแสดง Lighting นะครับ มีจุดที่ 1 นะครับ อยู่ที่อภิมหาเทียนพรรษา เฉลิมพระเกียรติในทุ่งศรีเมือง แสงเทียนสีอุบลรวมใจศรัทธานะครับ ส่วนจุดที่ 2 นั้น เป็นสนามหญ้าในทุ่งศรีเมือง บัวงามกลางสีศิลป์สีแผ่นดินอีสานนะครับ จุด ที่ 3 นะครับ อยู่ที่ อาคารพิพิธภัณฑ์แห่งชาติอุบลราชธานี แสงแห่งแผ่นดินถิ่นตำนานอุบลนะครับ ส่วนจุดที่ 4 นั้นอยู่ที่ ต้นไทรย้อยอาคารพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุบลราชธานี ไทยศิลป์แสงเงา เล่าขานเมืองนะครับ ส่วนจุดที่ 5 นั้นอยู่ที่ตึก พิมพ์พดุงสารพดุงแสงสาร สื่อศิลป์เมืองนะครับ ส่วนจุดที่ 6 นั้น วัดสุปัตนารามวรวิหารนะครับ แสงสุปัต ธรรมบูชาแห่งอุบล จุด ที่ 7 นะครับ อยู่ที่ตึกเหลืองแสงอุ่นละไมปลายทางแห่งศิลป์ จุดที่ 8 อยู่ที่ห้างทองศิลป์ประเสริฐ ทองศิลป์วิจิตรศรี จุดที่ 9 นะครับ วัดหลวงอุบลราชธานี หลวงธรรมล้ำค่าแสงศรัทธาเหนือสาร จุดที่ 10 นะครับ อยู่ที่หอไตรปิฎกกลางน้ำวัดทุ่งศรีเมือง หอธรรมเรืองรองทองแห่งธรรม จุด ที่ 11 นะครับ จุดสุดท้ายอยู่ที่วัดมหาวนาราม พระอารามหลวง วนาแสง วิ มุตติพุทธศิลป์ครับ 11 จุดเลยนะครับของการแสดง Lighting ในงาน แห่เทียนเข้าพรรษา ของปี 2525 ที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับผมจะให้ชมตัวอย่างของจุดการแสดง Lighting นะครับ แสงเทียนสีอุบลรวมใจศรัทธา แสงความรุ่งเรืองของแสงเทียนพรรษาอัตลักษณ์เด่นของ อุบลราชธานีที่เปล่งประกายศรัทธา จุดที่ 1 โซนวันนะครับ อภิมหาเทียนพรรษาเฉลิมพระเกียรติในทุ่งศรีเมือง ทุกท่านสามารถดูแผนที่และจุดการจัดการแสดงถัดไปได้ที่ QR Code นี้ได้เลยนะครับ นี่ครับจุดการแสดงที่ 1 อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นจุดที่โอ้โห สวยงาม มากๆเลยนะครับ จุดนี้โอ้โห ดอกบัว จุดการแสดง Lighting นะครับ บัวงามกลาง สีสินสีแผ่นดินอีสานสะท้อนถึงดอกบัวสัญลักษณ์ของเมืองอุบล และพุทธธรรมเบ่งบานด้วยแสงไฟสวยงามนะครับ เป็นจุดที่2โซน2นะครับ สนามหญ้าในทุ่งศรีเมือง นะครับ มุมสูงสวยงามมาก ถ้าเป็นตอนกลางคืนใช้แสงสีเสียง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชม Amazing Thailand เลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับจุดการแสดง Lighting นะครับ ถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมอยู่ตรงไหนชอบตรงไหนนะครับ สามารถที่จะไปดูได้นะครับ ถ้ามาเที่ยวอุบลแล้วดูหลายๆวันนะครับ ดูให้ครบทุกจุดเลยนะครับ ผมว่าท่านจะได้ความสวยงามกับได้ภาพและบรรยากาศที่สนุกสนาน น่าตื่นเต้นเป็น Amazing Thailand นะครับของเมืองอุบลเป็นประเพณีที่เก่าแก่ มาอย่างยาวนานเลยนะครับ